งานนี้
ค่ะ นอนบนฟูก
เหมือนว่ามาบนตู้บนเตียงอะไรกันสักอย่าง
ร่วมเรียงเคียงหมอน
อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นั่งในเตียงที่ราคามหาศาลมากๆค่ะเตียงก็นิ่มมากก็ก็เป็นคอนเซปต์อีกอีกโชว์หนึ่งที่ที่แปลกดีค่ะ
อืม
ทำไมพี่เวียไม่นอนด้วยอะ
อ่ะฮะ
ทำไมพี่เวียไม่นอนด้วย
ทำไมไม่นอนบนเตียงด้วยครับ
โหน่าเกลียดครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ
อ๋อ
แล้วก็มันเป็นโชว์มันอยากให้เป็นเป็นแบบเราเป็นองครักษ์อะไรเงี้ยพาเจ้าหญิงมานอนบนเตียงแล้วก็ห่มผ้าให้
อืม อืม อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
แล้ว ต้องงานหวานกันนะเพราะว่าคราวที่แล้วก็มีแบบมีหอมกันด้วยอะไรอย่าง
เอามีหอมมีจูบกัน
อันนี้ขึ้นเตียง
เงี้ย
งี้
เลยคราวนี้
อืม
อ๋อ
อ๋อก็ไม่มีอะไรค่ะก็จริงๆมันก็เป็นไปตามไปตามโชว์มากกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรก็ถ่ายรูปโพสท่าสวยๆอย่างเดียวค่ะ
จะมีโพสท่าหวือๆกว่านี้ไหมเอ่ย
อืมมีกว่านี้อีกเหรอคะ <laughs> คงคงยังไม่มีอะไรค่ะ
อ่าเขาบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าเอ่อผ้าเนี่ยแพงหลัก
ทำเป็น
แพง
แสนอยู่แล้วหลัก
เป็นล้านล้าน
ค่าตัวเราล่ะ
โอ้โหค่าตัวอะ
ค่าตัวแพง
ก็ตัวก็จิ๊ดจิ๊ดนึง
ถูกกว่าผ้า
เครื่องเครื่องหนึ่ง
จิ๊ดนึงจิ๊ดนึงจิ๊ดเดียว
ถูกหรือแพงกว่าผ้าครับในการที่มาจูงมาข้างเตียงขนาดนี้
ถูกกว่าเยอะ ถูกถูกครับถูกกว่าถูกกว่า
เศษหนึ่งของมุมผ้าค่ะ
เออ
ถามว่าเหมือนแพนไม่พอใจพี่เวียแล้วก็ดึง
พี่เวีย
บุหรี่มาทิ้งอะไรเงี้ยค่ะ
บุหรี่อย่างเงี้ย
อืม
เหมือนมันมันมีข่าวมาแล้ว
อืม
อืม
คงไม่มีอะไรขนาดนั้นนะคะอืมถ้าทำคงทำกันเล่นๆมากกว่าแต่ว่าถ้าคงคงไม่ได้มีอะไรที่บอกเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนั้นนะ
ครับ
อืม
ซีเรียสไหมคะ
ก็เฉยๆครับมันก็เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไร
ที่แล้วเราเป็นคนสูบบุหรี่เป็นนิสัยอยู่แล้ว
ก็ไม่เชิงครับอือฮึ
ก็คือเฉพาะเวลาเครียดหรือว่าเวลาว่าง
ก็ส่วนตัวครับ
แพนอยากให้เลิกไหม
อยากให้เลิกไหมอยากให้ขาดไม่ต้องไปแตะกับบุหรี่
โอ้ ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาดีกว่าเลิกก็ดีไม่เลิกก็ไม่เป็นไรมันก็คือแล้วแต่ตัวเขานี่ทุกคนก็มีมุมส่วนตัวของตัวเองค่ะก็
อืม
ก็ก็ทำกันไปวันหนึ่งก็คงรู้กันเอง
แต่ไม่ถึงขนาดเป็นอย่างที่เป็นข่าวใช่ไหมคะ
คงคงไม่รุนแรงขนาดนั้นค่ะ <laughs>
<laughs>
เบ็ดเสร็จแล้วมูลค่าหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ